ถ้าถามเด็กๆว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร เชื่อได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องมีอาชีพคุณหมออยู่ด้วยอย่างแน่นอน วันนี้พี่หมอกิฟจะมาเล่าประสบการณ์และเส้นทางสู่การเป็นทันตแพทย์ให้น้องได้ฟังกัน ตามไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงลำภาวันบุษยพลากรนะคะ หมอกิฟค่ะ งานหลักๆก็จะเป็นงานจัดฟันนะคะ แล้วก็เปิดคลินิกชื่อคลินิกทันตกรรม Proud Smile ค่ะ มัธยมก็เรียนที่โรงเรียนสาธิตจุฬานะคะ แล้วก็สอบติดคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ แล้วก็เรียน หก ปีจบมาปุ๊บ เราก็ได้มีโอกาสที่จะไปใช้ทุนที่จังหวัดนครราชสีมา ใช้ทุนประมาณ สอง ปีค่ะ แล้วก็กลับมาเปิดคลินิกค่ะ จริงๆไม่รู้ว่าอยากเป็นหมอฟันตั้งแต่ตอนไหนนะคะ แต่ว่า จำได้ก็คือเราไปจัดฟันตั้งแต่เด็กๆเนาะ ก็จัดฟันตั้งแต่อายุ สิบสอง ประมาณมหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ฟันเหยินก็ไปจัดฟันแล้วก็รู้สึกว่าเออฟันเราสวยขึ้น อันเนี้ยก็คืออย่างหนึ่งที่เรารู้สึก Amazing ว่าแบบเออการ การเป็นหมอฟันมัน มันก็ช่วยให้เราแบบสวยขึ้นได้เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาไปทำฟันอ่ะเราก็จะเห็นแบบอุปกรณ์เยอะๆ แล้วหมอเขาดูเท่มากเลย เวลาเขาใช้อุปกรณ์แบบทำฟันเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าหมอฟันมันใช้ทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลปะในการที่เราจะแบบรักษาคนไข้อะไรเงี้ย แล้วเราสามารถ manage เวลาของตัวเองได้ ก็เลยรู้สึกว่าหมอฟันก็น่าจะตอบโจทย์ค่ะ อยากเล่าอย่างหนึ่งก็คือตอนเราเรียนนะเรารู้สึกว่ามันหนักมากเลย เราแบบบางทีเราก็อาจจะท้อแท้ในระหว่างทางไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอจบมาพอเราได้มีโอกาสไปใช้ทุนเนาะ เราก็รู้สึกว่าอาชีพเราอะนอกจากที่จะทำมาหาเงินได้แล้วอะเรายังช่วยคนอื่นได้ คือตอนเราไปใช้ทุนที่โคราชอะค่ะ คนไข้มานั่งรอคุณหมอตั้งแต่ตีห้า เออ แล้วเราถอนฟันเสร็จเขาแบบยกมือไหว้ขอบคุณเราเหมือนเราได้ช่วยเหลือเขา อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ที่รู้สึกภูมิใจในอาชีพนี้ งานหมอฟันเนี่ยค่ะ มัน มันก็เป็นเหมือนงานศิลปะเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่ามันก็ มันก็ใช้มากกว่าแบบความรู้ทางวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ มันต้องเป็นคนที่ชอบศิลปะส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ หลักๆเลยน่าจะต้องเป็นคนที่ อดทนค่ะ เออ เพราะว่าเรียนก็คือแทบจะไม่มีหยุดปิดเทอมเหมือนใคร ถามว่าหนักไหมก็ ก็หนักค่ะ แต่ว่าถ้าเราอดทนมุ่งมั่น พี่คิดว่าก็น่าจะ ทุกคนผ่านไปได้อยู่แล้ว ถ้ามีโอกาสก็สมัยนี้ก็เห็นน้องๆหลายๆคนอะไรเงี้ยได้มีโอกาสมาลองดูงานมา observe อะไรเงี้ยค่ะก็ลองถ้ามีโอกาสก็ลอง observe ก่อนว่าเราเราชอบไหมนะคะถ้าสมมติว่าชอบจริงๆก็ลุยเลยสมัยก่อนของคุณหมอก็จะมี Open House ที่เป็นของแบบมหิดลของจุฬาอะไรเงี้ยเป็นค่ายให้น้องๆเข้าไปไปร่วมกิจกรรมอะไรเงี้ยนะคะจริงๆไปตรงนั้นก็ดีนะคะคุณหมอว่าน่าจะได้ได้รู้ feel ในการเรียนได้เห็นสถานที่อะไรเงี้ยนะคะมันอาจจะช่วยเราได้น่าจะเยอะเลยค่ะอย่างที่นี่ก็มีเหมือนกับน้องมา observe งานเหมือนกันเหมือนกับน้องๆไม่แน่ใจว่าชอบ อยากเรียนทันตแพทย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอมาดูงาน observe งานก็ก็ดีก็ยินดีค่ะ ก็ขอให้กำลังใจน้องๆนะคะที่คิดอยู่ว่าจะเป็นอะไรดีคือพี่ก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วเพราะว่าตอนนั้นก็หาตัวเองไม่เจอเหมือนกันว่าตัวเองอยากเป็นอะไรเพราะว่าเราไม่ไม่มีโอกาสได้ ได้ลองทำเพราะว่าถ้าไม่ทำเราก็ยังมี question อยู่ตรงนั้นว่าแบบ เราเราชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะก็อยากให้ลองทำดูไม่ต้องกลัวเสียเวลาไม่รู้สิคือคือพี่ก็มีหลายๆคนที่เป็นเพื่อนพี่ที่แบบลองเรียนแล้วก็ไม่ชอบแล้วก็เปลี่ยนคณะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นสิ่งธรรมดามากๆคือถ้าเราเรียนแล้วเราไม่ชอบน้องสาวของพี่เองก็ เข้าไปเรียนแล้วก็ไม่ชอบก็ซิ่วออกมาเหมือนกัน <laughs> เออก็ก็อย่าไปกลัวเสียเวลาถ้าถ้าเราคิดว่าเราเรา เราชอบทางนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ ลองเลยค่ะลุยดูว่าว่ายังไงตอนมาเป็นหมอฟันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ ว่าตัวเองจะชอบไม่ชอบอะไรขนาดนั้นนะคะแต่แค่ว่าโอเคเราเราได้ทำแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ไปกับมันได้เราก็ เราก็มีความสุขกับตรงนี้ถึงแม้มันจะยากหน่อยลำบากหน่อยแต่ว่ามัน มันก็ดีมันก็คุ้มค่านะคะอาชีพหมอฟันนอกจากที่เราจะ เลี้ยงดูตัวเองได้แล้วอะเรายังทำประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วย